วันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อวงอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากที่สุด สิบเต็มสิบหรือร้อยเต็มสิบเลยครับสำหรับผมเนี่ยชอบมาก แล้วก็เป็นการชอบแบบ Marilyn Manson เป็นการส่วนตัวด้วย ช่วงนี้ป๋าแมนสันเขากลับมาแล้ว ออกทัวร์คอนเสิร์ตพร้อมซิงเกิลใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ มีใครได้ดูบ้าง แล้วก็อันนี้คือเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ แฟน Marilyn Manson ต้องมีเลยนะเขาเรียกแมนสันหน้าทอง Marilyn Manson หน้าทอง อันนี้จะเป็นงานป้ายห้อย Gildan นี่นะครับ Made in Haiti ตัวนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วหายากมาก หาซื้อยากมากคือร้านประจำที่ซื้อกลับไปถามเขาอีก จะซื้ออีกไซส์หนึ่ง เพราะว่าตัวนี้มันว่าจะเก็บแล้ว คือใส่บ่อยจนแบบ ใส่บ่อยจนลายมันเริ่มไอ้นี่แล้วเนี่ย แล้วว่าจะเก็บไปถามเขาเขาบอกว่าหมดของหมดไม่มีกำหนดเข้าเลยหมดสต็อก โอ้โหเลยแบบ ยังไงก็เลยต้องต้องเก็บไว้เลยตัวนี้ก็คือจนกว่าจะมีของ แต่ทีนี้เนี่ยพอดีไปเจอร้านหนึ่งในแอปส้มเขามีเว้ย เป็นงานแท้เลยลิขสิทธิ์แท้ป้ายห้อย Gildan นี่เลย เลยไปกดสั่งเขาเลย โอ้โหแบบสมใจเลย กดสั่งมาละรอของมา ก็คือ detail แบบนี้แหละเหมือนกันเลย แต่คือคือตัวเนี้ยจะเอาเก็บไง นะครับเดี๋ยวดูให้ดู detail ที ก็จะเป็นสกรีนจมนะ ลายสกรีนเขาดีมาก ให้ดู นี่ก็เป็น Marilyn Manson อย่างนี้ ให้ดู detail กันแบบชัดๆอีกทีนะครับ เป็นหน้าใหญ่ๆ เป็นหน้าใหญ่ๆ เต็มเต็มเสื้ออย่างนี้เลยไม่ใช่เล็กๆนะครับ ใส่คือเต็มเลย เต็มเสื้อด้านหน้าเลย นี่ก็ จะเป็น Marilyn Manson อย่างนี้ ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับ มันมันออกจะซีดๆแล้วนะครับ ก็คือเขาจะตอกปี โอ้มองไม่เห็นแล้ว เพราะว่าตอนซื้อใหม่ๆมันชัดกว่านี้ มันซีดไปแล้ว ไม่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ลายนี้รู้สึกจะเป็นช่วงปีประมาณปี เก้าหกเก้าเจ็ด มั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อัลบั้มอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ แต่ว่าผมจำ ช่วงนั้นได้ประมาณนี้ ข้างหลังไม่มีอะไรนะครับ ข้างหลังเป็นโล่งๆ แต่เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะ ไม่ใช่ของก๊อปตัวนี้ของแท้ แต่ถ้าเป็นงานแบบ original ที่ผมเคยเห็นนะข้างหลังเขาจะสกรีนเขาจะเป็นสกรีนสีแดงคำว่า X is dead ไม่กล้าพูดคำนั้น แต่ใช้คำว่า X แทนกันแล้วกัน ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าตัวที่เป็นงาน original มันเป็นแบบไหน แต่ว่าข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้แหละ เหมือนกัน สวยผมบอกเลย ใครเป็นสายแมนสันเป็นแฟนของป๋าแมนสันนี่ต้องมีตัวนี้ เสื้อ Marilyn Manson ที่ต้องมีเลยคือตัวนี้บอกเลย ใครที่หาอยู่ที่ยังไม่มีนะ ใครที่มีแล้วก็ก็โอเค แต่ใครที่ยังไม่มีแล้วหาอยู่ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับ ยังไงฝากเข้าไปดูนะเขาจะมีไซส์ M L X L แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล มั้งนะ ถ้าจะไม่ผิดแล้วตอนนี้ มันอาจจะไซส์บางไซส์อาจจะหมดแล้วเลยนะครับ ต้องรีบเข้าไปดูนะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ